ไคล์ วอล์คเกอร์เชื่อเรือใบยังไล่บี้ปืนใหญ่ได้แน่นอน ไคล์ วอล์คเกอร์ฟูลแบ็กตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมรองจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกยืนยันว่าตอนนี้ทีมยังไม่วิกฤตแม้จะพลาดโอกาสที่จะปิดช่องว่างกับคู่แข่งจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลหลังเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดแมนซิตี้บุกไปพ่ายสเปอร์ 0-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาส่วนอาร์เซนอลนัดล่าสุดในเกมลีกก็ทำคะแนนร่วงเช่นกันหลังพ่ายเอฟเวอร์ตัน 0-1 ไปก่อนหน้านี้เมื่อวันเสาร์ จากรายงานไคล์ วอล์คเกอร์ยืนยันว่าทีมของพวกเขายังมั่นใจว่าจะสามารถกลับมาไล่ตามปืนใหญ่ของมิเกลอาร์เตต้าได้แน่นอน มันเป็นโอกาสที่เราพลาดไปแต่ยังมีเกมอีกหลายนัดเราต้องปัดฝุ่นตัวเองและเดินหน้าในเกมต่อไปเรายังคงมั่นใจเราเป็นแชมป์เก่าเราเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกติดต่อกันใน2ฤดูกาลที่ผ่านมาและเราผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากกว่าที่เรากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้มากปราการหลังทีมชาติอังกฤษและแมนซิตี้กล่าวทิ้งท้าย